อ้าวพี่ฟูกลับมาแล้วเหรอคะ
พี่ยังมีหน้ากลับมาอีกเหรอ
ทำไมพี่จะกลับมาไม่ได้ ที่นี่มันบ้านเกิดพี่ พี่เกิดที่นี่ พี่โตที่นี่
พี่ทิ้งผมไว้คนเดียว พี่ลืมไปแล้วเหรอ พี่กลับมาครั้งนี้ พี่ต้องการอะไร
ต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอ ตอนนั้น พี่ก็มีเหตุผลของพี่
เหตุผล เหตุผลที่ขายบ้านไป แล้วเอาเงินไปคนเดียวเนี่ยนะ
โชค นี่เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งกี่ปีแล้ว ไม่ว่ายังไงอ่ะ เราก็เป็นพี่น้องกัน
พี่น้อง ตอนที่ผมลำบาก ตอนที่ผมต้องการพี่ พี่ไปอยู่ไหน ตั้งแต่วันที่พี่ทิ้งผม พี่ก็ไม่ใช่พี่ชายผมอีกต่อไป
นี่เป็นสัญญาที่มึงเซ็นเอาไว้ ถ้ามึงไม่จ่ายหนี้วันนี้แล้วก็ มึง ไป
โชค นี่แกไปติดหนี้กันมาทำไมแล้วใช่ไหม
พี่ ครั้งนี้พี่ต้องช่วยผมนะ ผมขอครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย นะพี่นะ ผมจะไม่เล่นการพนันอีกแล้ว
พี่เตือนแกมากี่ครั้ง ช่วยแกมากี่ครั้งแล้ว ครั้งนี้อ่ะ แกหาวิธีเอาตัวรอดเองแล้วกัน
พี่ พี่ต้องช่วยผมนะ นะ พี่ พี่ พี่
นี่จนป่านนี้แล้ว แกยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ว่าแกทำผิดอะไรอ่ะ
ผมทำผิด ผมไม่รู้จริงๆว่าผมผิดอะไร แต่สิ่งที่ผมผิดหวังที่สุด ก็คือมีพี่ชายอย่างแก
ตอนนั้น ถ้าไม่ใช่เพราะแกหลงผิด วันๆวันเล่นการพนัน พี่ก็คงไม่ต้องทำแบบนั้น
เราเป็นพี่น้องกัน การที่พี่ทิ้งผมไว้คนเดียว นั่นมันก็คือความผิดของพี่
พี่ฟูเขาไม่ได้ทิ้งคุณไปหรอกค่ะหนี้ที่คุณติดไปครั้งที่แล้วอ่ะ พี่ฟูเป็นคนจ่ายหนี้คุณทั้งหมด พี่ฟู่เรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
เบลเอาเงินก้อนนี้อะไปจ่ายหนี้พนันให้โชคนะ และอย่าบอกโชคว่าพี่เป็นคนให้
พี่ฟู่คะ พี่เอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหนเหรอคะ
พี่ขายบ้านหลังนี้ไปแล้ว พี่ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น พี่คงช่วยได้แค่นี้แหละ อย่าให้โชค กลับไปเล่นการพนันอีกเด็ดขาด
ทำไมคุณไม่บอกผม
ก็ตอนนั้นพี่ฟู่เขาไม่ยอมให้ฉันบอกคุณอะ
พี่ครับ ผมขอโทษ
โชค เราเป็นพี่น้องกัน ก็ต้องช่วยเหลือกันสิ ที่พี่กลับมาครั้งนี้อะก็เพราะรู้ว่าบริษัทแกต้องใช้เงิน ในบัญชีนี้ มีเงินอยู่ล้านหนึ่งแกเอาไปใช้ก่อน แล้วอย่าลืมคืนเพราะว่าครั้งที่แล้วที่ยืมไปด้วยนะ
พี่ครับ